โย ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox โหมดอะไรสักอย่างที่น่าจะเป็นโหมดไททัน ซึ่งเล่นยังไงไม่รู้นะครับ V อ๋อ กด V จะเป็นการชักดาบ กด R เพื่อ reload กด Q ฮึบปุ๊บ อ๋อ นี่มันล็อกเป้าได้ กด A D อันนี้เป็นอยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะจ๊ะ เฮ้ยแบบไททันใน Roblox นะครับ ใครอยากจะเล่นก็หาเอา ไม่ พูดเล่นครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อแบบให้ อันนี้มันอยู่ในโหมดฝึกซ้อมแล้วมั้ง ไหนมาดูสิ ฮึบ โอ้ไปทางไหนนี่ ฮึบ C yes ฮุบนี่ yes sir โย มา แล้วก็โหลดเสร็จสักที ไม่ แม่งโหลดไม่เสร็จ แม่งค้าง อ๋อ ว่าแล้วทำไมเกมนี้มันคุ้นๆ ผมเคยเล่นแล้ว ครั้งนึง เฮ้ย ว่าแต่ตัวเพลงนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 กดปิดเพลงไง เฮ้ย ชิบหายละ งั้นก็ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกมแล้ว ผมว่า ปิดเสียงดีกว่า เดี๋ยว ลิขสิทธิ์เข้า ลางสังหรณ์บอกว่าลิขสิทธิ์น่าจะมา เพราะฉะนั้น ทนฟังมาก่อนแล้วกันทุกคน ฮึบ ฮึบ นี่ฮึบ เฮ้ย ฟันตาบอดแล้ว ยูฮึบ ปุ้ม ฮึบ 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 ปุ้ม ปู๊ วู้ ฮึบ วับ ตาบอดอีกรอบแล้ว ฮึบ ฮึบ ปุ่ม คอไม่ขาดแล้ว เล่นยากอยู่นะ แต่ก็สนุกดี ฮึบ ฮึบ มอ ฮบ ฮบ มอเฮ้ย อึ๊บโอ้ยชิบหายแล้วทรงนี้ตายชัวร์ เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง โอ้ยนี่ไงอ๋อกด spacebar ค้างได้ ผมว่าเราต้อง แยกสู้ไททันเดี่ยวๆก่อน ไม่งั้นชิปหายแน่ เพราะเรายังช่ำไม่มากพอ ฮึบ โอ้ทรงนี้โดนจับกินแน่นอน ฮึบ เราว่าเราแยกดีกว่า เฮ้ย ฮึบ เอ๊ะเอ๊ะกดตัวอะไรกดตัวอะไรกดตัวอะไร เอาหลอดซะงั้น งงงแฮะ ฮึบ โหลดก่อน เราก็ยังไม่เก่งเกมนี้มาก ไม่ใช่ไม่เก่งเกมนี้มากเล่นไม่เป็นเลยแหละ แต่ว่า ด้วยความเป็นมือใหม่ ก็ต้องฮึบปุ๊บปุ๊บปุ่มเอ้าไม่โดนฮึบฮึบ ฮึบ ก็ต้องจัดการไททันที่อยู่เดียวๆก่อนโอ้ ฮึบปุ๊บปุ๊บได้นี่ damage 90นี่ได้หนึ่งตัว yes เนี่ยเรารู้ trick แล้ว trick ง่ายๆคือ เอาไปตีหลังคอยังไงล่ะฮึบ เฮ้ย มันเป็น trick ง่ายๆแต่ก็ ทำยากนะ เฮ้ยชิบหายแล้วทรงนี้โดนจับแน่นอน เฮ้ยเหมือนใบมีดจะพัง โย่ reload แป๊บ พูดเป็นกระสุนเลยฮึบ ฮึบปั๊มฮึบเฮ้ยเย่ ฮึบปั๊ม อ๋อเหมือนผมจะตัดไม่โดนต้นคอนะเฮ้ย ได้2ตัวแล้ว yes ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนจับอย่างนี้โดนจับอย่างนี้โดนจับ ฮึบ ปึ๊บ ฮึบ ว้าว ว้าว ว้าวโอ้อย่างนี้โดนจับอย่างนี้โดนจับอย่างนี้โดนจับชัวร์ฮึบ ฮึบสปินสปิน ฮึบปุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบปึ๊บฮึบ มาหมูเอ้ยโดนกินหาแล้ว น่าจะตายละแอะ มาอยู่การเล่นอีกตาแล้ว เพราะฉะนั้น เรามีประสบการณ์จากตาที่แล้วละ ใช่ไหมทุกคน ว่ามีประสบการณ์ ฮึบ ฮึบ ตัดหัวไหล่ไปก่อนฮึบ ปาดคอปาดหัวไหล่ขาดแล้ว ฮึบเอ้ย เราต้องทิ้งระยะก่อน นี่ yes นี่ไงเพราะเรามีประสบการณ์เนี่ยทุกคน เฮ้ยผมมีประสบการณ์ละ เทคนิคเราจะเป็นสไตล์อ้อมหลังคอ เพื่อปาด สองจังหวะเอ้ยเราปาดตรงนั้นได้ละ นี่ไง เพราะเราปาดตามันชักดาบก่อนดาบเราหมด อ๋อเราต้องเน้นปาดตาเป็นหลักก่อน สเต็ปคนขี้ขลาดเราได้แขนแล้วข้างนึง เฮ้ยเราต้องหนีก่อนเราต้องเอาตัวนั้นก่อน yes แล้วตัวนี้ก็รักษาอยู่ เอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยบักบักบัก ฮึบ yes ได้ตัว นี่ไงเพราะประสบการณ์ล้วนๆ yes ได้ตัว yes เฮ้ยตานี้ผมฆ่าได้เยอะว่ะเฮ้ยตานี้ผมเจอทีมดีด้วย เฮ้ยทีมผมเก่งมากว้าว นี่แหละ หน่วยผจญภัย ปุ่มเฮ้ย เฮ้ยช่ำชองแล้วว่ะมา ปุ่ม เฮ้ยช่ำชองว่ะ เฮ้ยตอนนี้มาเวเก่งซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมาเวเก่งซะแล้วตานี้ เฮ้ย มาเก่งซะแล้วตอนนี้ เฮ้ยไม่จริง นี่ไงตัดตา เฮ้ยโดนคอด้วย ไม่ใช่คอดิเขาเรียกท้ายทอยท้ายทอย เฮ้ยมาเวเก่งซะแล้ว เฮ้ยชิบหายละทรงนี้ เหมือนจะตายฮึบหนีก่อน ฮึบเฮ้ย เย็ดตอนนี้ชนะ เฮ้ยผมฆ่าได้8 kill ว้าวผมเก่งละใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็เล่นได้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เล่นเป็นเรียกน้ำย่อยสนุกสนุกขำๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย